ค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ได้พ้อกันตั้งโดนเลยพี่น้องเนาะนะคะมื้อนี้คุณย่าสิพาพี่น้อง เฮ็ดแจ่วบองนะคะ ทำแจ่วบอง อันนี้เป็น ใบมะกรูด เฮาสิเก็บ ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ ตัวมะกรูดนำ เก็บใบมะกรูดแล้วก็สิเก็บ ข่านะคะ ตะไคร้นะคะ หัวข่าหัวตะไคร้ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแจ่วบองนะคะ เฮ็ดแจ่วบองทำแจ่วบอง เฮ็ดแบบสุกเด้พี่น้อง เฮ็ดแบบสุกนะคะแล้วก็แบบผัด นี่เห็นบ่พี่น้องต้นมะกรูดนะคะใหญ่พี่น้องผู้ใดนะคะต้องการอยากได้ สามารถสั่งได้นะคะ มะกรูด ช่วงระยะเวลาหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พ้อกัน บ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ บ่ได้ลงคลิป หลายเดือนเติบ ยากหลายนะคะ ยากภารกิจหลายอันหลายอย่าง มื้อนี้นะคะมีโอกาส สิ เนี่ย ใบมะกรูดต้นมะกรูดของคุณย่าต้นใหญ่นะคะเห็นบ่พี่น้อง ต้นใหญ่นะคะอยู่นี่ปลอดสารทุกอย่างนะคะ ผักทุกอย่างอยู่นี่ปลอดสาร สิบ่มี สารเคมีนะคะ นี่ เดี๋ยวจังหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณยายสิพาไปเก็บตะไคร้ตะไคร้ก็เป็นตะไคร้อันพันขาไก่ได้พี่น้องนี่ก็แม่นต้นมะกรูดมีตั้งแต่ต้นมะกรูดนะคะ หลาย นี่ จักหน่อย เดี๋ยวคุณยายสิพาไปเก็บ ตะไคร้นะคะ หัวสิไคร้ล่ะแล้วก็หัวข่านำ แล้วก็สิพาพี่น้องเฮ็ดนะคะค่ะเรียบร้อยนะคะพี่น้อง เก็บเรียบร้อยนะคะ ใบมะกรูดได้แล้ว พอแล้วนะคะเดี๋ยวที่เขาจะมาเบิ่งเอาตะไคร้นะคะนี่หัวสิไคร้พี่น้อง ก่อใหญ่บ่ นะคะ อันนี้เป็นหัวสิไคร้เป็นตะไคร้พันขาไก่นะคะ ก่อใหญ่ใหญ่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นะคะ ก็เด้อ เดี๋ยวคุณยายสิ หักนะคะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่นะคะ หัวใหญ่ เดี๋ยวไปเอามีดก่อนเนาะนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ เป็นหัวสิไคร้พี่น้อง พันขาไก่ หัวใหญ่ใหญ่เห็นบ่นะคะ หัวใหญ่ นี่เดี๋ยวคุณย่าสิเฮ็ดแจ่วบองนะคะ พาพี่น้องเฮ็ดแจ่วบอง แจ่วบองแบบสูตรแบบแซ่บเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเฮ็ดอันข้าวต้มนะคะ ห่อข้าวต้ม ที่จริงนะคุณย่าเฮ็ดข้าวต้มนะคะ เฮ็ดข้าวต้มขาย เฮ็ดคู่มื้อล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ เนื่องจากว่ามันเวลาเฮาห่อแหละ มันบ่มีผู้ถ่ายเนาะ เฮ็ดคนเดียวนะคะ มื้อนี้มีมือกล้องนะคะ มีตากล้อง นี่เห็นบ่ เห็นบ่นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวคุณย่าสิพาไปเอาข่าบัดที่นี่นะคะ อันนี้เป็นหัวข่าเด้พี่น้อง ข่านะคะ เสียมกับพวกเขา คุณย่าก็จะขุดข่า ขุดหัวข่า อันนี้เฮ็ดบ่ได้หลายนะคะ เฮ็ดไว้กิน เฮ็ดไว้กินมาซั่น <laughs> นะคะ สดๆ พี่น้อง สดจากสวน สดหมดเลย เห็นปะ เนี่ย สดมากนะคะ เขาสิเอา ที่จริงนะ ที่จริงเขาเจ้าใส่ข่าเหลือง แต่ว่าคุณย่าจะใส่ข่าหยัง ข่าขาวนะคะ เดี๋ยวจั่งค่อยไปล้างเอา หน่องาม ขาวนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยทำความสะอาดนะคะ ไป โอเค